สวัสดีจ้าลุงป้าน้าอาเมื่อสักครู่ทุกคนนะจ้า
สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคน นี่ก็มากินข้าวเปียกหมูกรอบน้ำสนางเลยจ้า สนางก็ได้ซื้อข้าวผัดให้ น้องมิวกล่องหนึง ไปส่งก็ใหม่แล้วสนางไปตลาด ไปซื้อตลาดไปซื้อตลาด <laughs> ไปซื้อแนวกินอยู่ในตลาด ได้สิ้นหมูสามสั้นโลนึงกับกระดูกขางหมู
แม่หอมน่ะ มาขอกินหน่อย
พอกินไหม กินไหม เอาลูกชิ้นแบบ
ได้
ตาเอาลูกชิ้นทำไมบุกิน เอาให้เจ้ากิน <laughs> ฮ้อนๆแล้วหรอไอ้อีกบ่เนี่ย
โดย
เอาปะ ฮะ
ไปอยู่หน่อยก่อนเฮาตาเกาเอง
เอาไปเลยแม่ใส่มังเก็ตละ ใช่ปะ
หอม
<laughs>
แค่นี้เลยหอม
ลงตลาด ไข่เจียว แซ่บบ่ลูกข้าวผัดค่ะ
มันก็ยอดเจียวในตู้เย็นก็มี
ในตู้เย็นอะไรแม่ออกมาใส่
อ้าว
ลมแห้งเลยพี่น้อง สวยมาแห้งลมแห้งหนาว บ่กล้าออกไปทางใดลมแห้งเนาะในย่าน
อืม อย่าหลุดเสีย
นั่นแหละจะนำตอนไหนจะยังอยากไปนะอีแม่
ไม่ใช่
ไปหันไปหนีแล้วจะยังอยากไปนำข่อยย่านลม
ไม่ใช่แม่
ไปตลาดมาสั่งไงอยากไปนำข่อย
มันก็เละ เราจะไปส่งประตูเลยจะเขาไปตลาด
อันนั้นแล้วยังไง หน่อยเจ้ายังอยากไปน้ำข่อยว่า
จะไปส่งประตูแล้วจะกะอย่าไปเลยนะมันละ
ตลาดเลยแซ่บบ่ลูกข้าวผัดนะบ่ได้กินโดนละ
แซ่บ
สนางซื้อข้าวผัดกับขาไก่มาให้เพิ่นขาไก่กับอันใหญ่ๆอะ
นี่เล็กจะแป้ง
<laughs> กินลูกกิน
เป็นยักษ์อ้าว
เอ้าบ่วงจม
บ่แม่นบวงจม
กินข้าวแล้วกินยาเด้อลูกเด้อ
โดย
อากาศเปลี่ยนบึดร้อนบึดหนาวสอง สามมื้อในฮ้อน บัดอีกมาอีกแล้วลมกะ
มาอากาศร้อนค่ะ ค่ะเฮาเป็นไข้ คันอากาศเย็นนะเฮาเป็นไข้ จมหนวกเสียงไปดำ
อร่อยจริงๆนะลูก
ไม่ใช่แบบ
อ๋อเผ็ด น้ำตาล น้ำก็ใส่
ไม่อยากใส่น้ำตาล
ใส่สร้างข้าวผัดเจ้า ข้าวผัดเป็นใส่น้ำตาลมันก็บ่เป็นกินแหละลูก
ถือว่าเอาออก
ไปเอาเลยแล้วบลิ้น เดี๋ยวมันถึงน้ำปูน้ำปลาเม็น
เอาน้ำตาลเอาน้ำตาลเอาไปใส่ข้าวปุกป่ะ
เออเวลายังใส่หรอกกินก่อน กินเจ้ากะ
ข้าวผัดอร่อย
อร่อยอร่อยแล้วกิน ว่าสิซื้อให้วันใหม่ มาเบิ่งโมงว่าเพิ่นเข้าห้องก่อนแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อให้เพิ่นซ้ำ
อืม
โรงเรียนเพิ่น8 โมงเพิ่นเข้าห้องแล้วเด้
โรงเรียนขอตำบัน
แม่นห้องเจ้าแล้วเข้านำหลัง
แม่บ่ได้มือจะสมัครในโรงเรียนบอก
หึ
เมื่อได้ยินชื่อสมัครในโรงเรียน
วันคริสต์มาส
อืม วันนี้
บ่งาม
วันนี้โรงเรียนพัก
เมื่อวานนี่ก็วันที่2 ธันวา วันสั่งตั้งพรรค มากินข้าวเปียกนำกันเด้อจ้า ซบกระแตกหัวลมออกอ่ะ
กินข้าว กินขาไก่
อืม
แม่มันชื่ออยากกรอบๆแม่เขายังเห็นมีขาไก่เนี่ย
แป้งลง
แป้ง ถ้าปั้นที่ไหนมันเป็นคือขาไก่บอก
อืม
แล้วก็เขา เอาแป้งมาใส่แล้วเขาก็ทอดแล้วเขาเอามาขายบอกแม่
อืมอืม
แป้งเขาก็ อันนี้มันก็เป็นแป้งเขาเห็นเอาเนาะ ว่ามันดิคือขาไก่นี่
กินลง
แม่ทำว่ามันเรื่องหมู นิทานหมู อ้าวแมวยังไม่โฮมได้ ลืม
แมลงยังลงไปเก็บเอาใบหนาดใบเป้า
ไม่ใช่แม่
อืม บ่ลุ่มแล้ว
มันเดือดตามพวก
ทางเท่านั้นนะ ปลาดาวค่ะ
โอ้ไก่นะ
เก็บเอาใบหนาดใบเป้ามาห่ม ผักหัวเทียงใบหัวเทียงไข่เครื่องแล้วก็ ใบขี้หูด
ถ้าแม่ขึ้นมีห้องกระโฮม
อืม
โฮมกระบักใหญ่ๆหนึ่งอาชีโฮมกับเจ้าเนาะ ขึ้นโฮมขึ้น
มาหน่อยก็อยากเขาสนางบ่ให้เขา <laughs> มันโส
มันชอบมันอยากกินข้าวนะ
มันจะมาวนเฮาหมดแล้ว
มันหิวข้าวแต่มันสิมาวน
เมื่อเช้านี่แม่ก็ยำข้าวป้อนใช่ของกับฮอนดอกหันเด้
เออหูหรอก
ยำข้าวก้นกับฮอนดอกให้เพิ่นกินมื้อเช้านี่มาหน่อย3โต
แม่มันก็กรอบแท้
ต้มข้าวเปียกให้ก็บ่กินให้ยำให้กินพี่น้องเอ้ย
ทำไมเรียกมาลำหาให้หยับ มาตัวขาวเขามาอยากหยับมัน
อยากกัดอยู่หมักเพชรนี่ค่ะ
แต่ว่ากา
เจ็บกระเพาะ
คันเอื้อยใหม่อยู่หายแล้วต้องกัดแน่ๆบักเทป
ว่า เอาใหม่ได้
อืม มื้อน่ะกันบักเพชรแห้งมื้อนะคะอยู่เฮือนป้าน้อย ได้แม่
อืม
แต่หมด อันหนึ่งเลยแม่ ได้ใหม่
อืม
กัด กัดบักเพชรแห้งอยู่เฮือนป้าน้อย
อืม
อืม
หยอกกันกันกันให้กันแบบ
อืม
กลับมาใหญ่อยู่เนาะ
ตรงนั้น หมาตัวแดงค่ะมันหมักครบนะ
มาบังหมอก
ผักบอก เขาหมักเป็นแครอท แม่หมักเป็นแครอทมือแม่
อืมแครอท
อืม
กินแล้วลูกแครอทค่ะ
มีประโยชน์
อืม
ที่ชอบช่วยซื้อยาให้เราเป็นน้ำ
ได้ยังลูก
น้ำวิตามิน
อืมเป็นเม็ดด้วยกันยังอยู่
ไม่อยากกิน ไม่อยากกินตัวเม็ดอยากกินตัวน้ำ
กินต้นน้ำ
ตัวน้ำถั่วหวานๆแห้ง แบบจะซื้อไข่ตะวันจันทร์ทันที
อืม
มือแป้งหมดแล้ว หมดดีพออยากได้ให้อยากกินอันนั้นแหละ
อืม
หวานดีวิตามิน
อืม กินหรอกกิน
กินผักด้วย แม่มากินเนื้อยิบผักในนี่ เอามากิน กินใหญ่เลยแม่
อืม
แม่จะพูดว่าเราเกิดมาจากอย่าง
อ่ะจะเกิดมาจากยังค่ะ
จากท้อง
น่ะ <laughs> ก็สั่งทามนะลูกเนาะเจ้าก็ <laughs> คลิปนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สาวนางหน่อยเด้อ อย่าพาเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> สาวนางก็สิพยายามสู้ๆ ไปนี่แหละ เฮ็ดมื้อละคลิปสองคลิปกะอย่า สาวนางก็สิสู้ สาวนางสิบ่ถอย ขอบใจหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง ลุงป้าอาวอาเมิดสุผู้สุคนนั่นแหละ บ๊ายบาย สบายดี